ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Matrix LED ค่ะ ก็จะมีลูกแก้ว2ดวงเพื่อปรับลำแสงการแยงตาได้ด้วยนะคะ ส่วนล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กของเวกฟอร์ดนะคะ ขอบ 20 ดำเงาค่ะ ยางโตโยไทค่ะ 265/55R20 ค่ะ ลูกค้าติดเพิ่มเติมท่อคู่ของ HKS นะคะ อย่างหล่อเลยค่ะ ใช้งานได้จริงค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง On Ford 789 นะคะ วันนี้เราอยู่กับรถหล่อๆคันนี้ค่ะ เป็นรุ่น Everest Titanium ขับ 4 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,879,000 บาท คันนี้เรียกได้ว่าแต่งหล่อจัดเต็มทำสีใหม่รอบคันเลยนะคะ เป็นสี Pearl Metal ไทเทเนียมนะคะ โหลด 2.5 นิ้ว เปลี่ยนล้อแม็กขอบ 20 เป็นของเวกฟอร์สนะคะ ยางโตโยไทค่ะ 265/55R20 ติดปั๊มเบรกเพิ่มเติม Brembo นะคะ สีส้มหล่อๆติดท่อคู่ HKS ค่ะ เรียกได้ว่าแต่งหล่อจัดเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวออนพามาชมความหล่อกันเลยนะคะ เริ่มจากรอบคันค่ะ ลูกค้าทำเป็นสีใหม่นะคะ เขาเรียกกันว่าสี Pearl Metal ไทเทเนียมค่ะ เรียกว่าหล่อกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูตรงส่วนของด้านหน้า ลูกค้าเปลี่ยนด้านหน้าเป็นกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า Raptor V6 รุ่นยอดฮิตของเรานะคะ ก็คือเป็นตัวหนังสือฟอนต์ Ford FORD สีดำด้าน ไฟสี 3 จุดลูกค้าเลือกเป็นสีขาวค่ะ ตรงนี้เป็นไฟ LED นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Matrix LED ค่ะ ก็จะมีลูกแก้ว2ดวงเพื่อปรับลำแสงการแยงตาได้ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ตรงแก้มค่ะ ลูกค้าทำเป็นสีดำด้านนะคะ มาชมด้านข้างกันเลยค่ะ ช่วงล่างค่ะ ลูกค้าโหลดลง 2.5 นิ้ว เปลี่ยนปีกนกปรับองศาค่ะของ Profender นะคะ ตรงนี้ทำไมถึงต้องเปลี่ยนปีกนกเพื่อปรับองศาการกินหน้ายาง ยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นให้ยาง balance กันเนาะเวลาวิ่งค่ะ เปลี่ยนโช้คชุดใหญ่ค่ะ เป็น OEM 2.5 นะคะ ทั้งเซ็ตเลยค่ะ ชุดตัวโหลดด้วยนะคะ ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กของเวกฟอร์ดนะคะ ขอบ 20 ดำเงาค่ะ ยางโตโยไทค่ะ 265/55R20 ค่ะ ดูตรงส่วนของแก้มข้างนะคะ สังเกตตัวหนังสือค่ะคำว่า bi-turbo นะคะ ปกติรุ่นไทเทเนียมเขาจะเป็นโครเมียมค่ะ แต่ลูกค้าเป็นสีดำเงา เป็นสีดำด้านหมดเลยนะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตร กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ มีไฟเลี้ยวให้ซ้ายขวา มีกล้อง 360 องศาค่ะ สังเกตตรงราวหลังคาข้างบนนะคะ ลูกค้าก็ทำเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ ขอบประตูดำด้านหมดเลย มีเบ้ากันรอย สีดำด้านให้ด้วยค่ะ มาดูตรงจุดเด่นเนี่ยค่ะ เอกลักษณ์คำว่าไทเทเนียมนะคะ ก็จะเป็นดำด้านเช่นกัน บันไดข้างมาจากโรงงานค่ะ เป็นสีดำด้านมีร่องระบายกันลื่นด้วยนะคะ มาดูตรงส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะสำหรับรุ่น เอเวอเรสต์นะคะ รุ่น Everest Titanium ของเราค่ะ ไฟเป็นแบบไฟ signature ครอบไฟท้ายไฟเป็นสีดำเงา ติดเพิ่มเติมคาดไฟท้ายให้ด้วยนะคะ ตัวหนังสือจะวิ่งให้ด้วยเนี่ยค่ะ ตรงนี้เวลาเบรกเวลาวิ่งรถเนาะ ไทเทเนียมทำเป็นสีดำด้านเช่นกัน ตัวนี้จะมีกล้องเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ข้างหลังค่ะ ส่วนตรงนี้กันชนก็จะเป็นดำด้านมาดูจุดเด่นอีกที่หนึ่งค่ะ แบบหล่อๆเลยนะคะ ลูกค้าติดเพิ่มเติมท่อคู่ของ HKS นะคะ อย่างหล่อเลยค่ะ ใช้งานได้จริงค่ะ พามาชมภายในค่ะ เริ่มจากแผงประตูข้างค่ะ หุ้มหนังมาจากโรงงานที่เปิดปิดจากประตูจะอยู่ตรงนี้สำหรับรุ่น Next Gen นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มโหมด ปรับล็อกเปิดปิดกระจกไฟฟ้าออโต้นะคะ ปุ่ม 2 ปุ่มนี้จะเป็นเปิดปิดประตู ล็อกประตู แล้วก็ฝาถังน้ำมัน แผงแอร์เป็นทรงรังผึ้งที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% มีปุ่ม multifunction ควบคุมตรงนี้นะคะ จอเรือนไมล์10 นิ้ว จอกลาง 12 นิ้วค่ะ Sync 4A เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ มีปุ่มโหมดปรับตรงนี้นะคะ ก็ปรับแอร์ ปรับวิทยุได้หมดเลย ด้านล่างเป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ไร้สาย หรือที่เรียกกันว่า Wireless Charger นะคะ มีช่องเสียบ USB Type C ให้ด้วย เกียร์เป็นเกียร์ e-shifter ค่ะ 10 สปีดค่ะ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ขับ 2 ขับ 4 ได้ด้วยค่ะ สังเกตเบาะค่ะ เบาะหนังมาจากโรงงานนะคะสำหรับรุ่นไทเทเนียมของเราก็เลือกเบาะหนังได้เลยนะคะ มี 2 สีให้เลือกสีครีมหรือที่เขาเรียกว่าสีพาลีนนะคะ ครีมออกน้ำตาลหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีสีดำค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทาง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถหล่อๆคันนี้นะคะ Everest Titanium ขับ 4 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,897,000 บาท เรียกได้ว่าแต่งสุลต่านจัดเต็มคันนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ สามารถโทรสอบถามออนได้ที่เบอร์โทรที่วิ่งอยู่ด้านล่างนี้นะคะ 0819939524 0819939524 ออนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องออนฟอร์ด789 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอภาพนิ่งไม่ได้หรอ ไม่ได้เลยขอภาพนิ่งนิดหน่อยมันตก เป็นสวย มันพอดี